พรุ่งนี้ส่งหมายลาออกแล้วนะคะทุกคน <laughs> โอเค skip it. Wish me luck. I trust myself, so it's gonna be best. Huh?
And I'm gonna see you there, and we're gonna celebrate you quitting your job.
Sure. Sure.
<laughs> I hope that your boss can see it.
Yeah, maybe, yeah.
Anyway.
สวัสดี ฉัน Vritney Hilson และนี่คือทริปมาเลเซียสุดซ่าของฉัน
ฉันต้องช็อต feel ให้หมดเลยอ่ะ
โอ้รู้เลยไหมการออกจากงานเราควรทำเรื่องบ้าๆก่อนที่จะออกจากงาน เพราะฉะนั้นฉันตัดสินใจมาที่นี่ เอาจริงๆ เกิดเรื่องบ้าบอมากมายที่นี่ โอ้และนี่คือการเดินทางและการผจญภัยครั้งใหม่ของฉัน โอ้เตรียมป๊อปคอร์นให้พร้อมและไปดูกันเลย
Superstar Kendall really struts to the beat of the song she sings. Superstar, strutting down to see you. Superstar Kendall is here.
สวัสดีกัวลาลัมเปอร์ ฉันเอง Vritney Hilson โอ้พระเจ้าจะตกเครื่องอีกแล้ว ทุกคนตอนนี้กำลังจะไป gate นะครับ เปิดกล้องทีไรเกิดเรื่องทุกทีเลยกำลังจะขึ้นเครื่องจากบาหลีไปเอ่อมาเลเซียกัน อันนี้ก็คือการเปิดคลิปในคลิปของมาเลเซียนะทุกคนอาจจะแบบเร่งรีบนิดนึงแต่ว่ากำลังจะตกเครื่องทุกคนต้องรีบแล้ว Oh my god เรา gate ไกลมากนะอยู่นู้นเราวิ่งมาจากนู้น โอเคค่ะทุกคนก็อันนี้เป็นการที่วีจะไปเที่ยวที่มาเลเซียหนึ่งวันนะคะหนึ่งวันกับอีกครึ่งวันมาดูกันว่าจะทำอะไรบ้างไปไหนบ้าง ไม่มีแผนเลยนะแต่ตอนนี้เหนื่อยมากเลยทุกคนเดี๋ยวไว้มาเมาให้ฟังนะสรุปนะคะทุกคน gate ยังไม่เปิดนะคะทุกคนก็วิ่งมาตั้งนานไม่อร่อยเลยไปยังไงวะงงมากทุกคนไม่รู้ว่าไปยังไงอ่ะงงจริงๆแบบดูดิฉันไม่รู้ฉันอยู่ที่ไหนฉันอยู่สถานีอะไรนะ Can I keep here? Can I keep it here? Can I keep my bag here or thank you? ขึ้นรถไฟนะคะทุกคนจะบอกว่ารถไฟเขาทำดีมากแบบรถไฟดีกว่าบ้านเราอีกนะแบบเป็นรถไฟเข้าเมืองอะ เมืองเขาสวยมากทุกคนดูดิ อันนี้คือทางเข้าเมืองนะทุกคนแบบสวยมากจริงๆแบบ มีแต่ต้นไม้เขียวแบบระหว่างทางอะ Ariana Grande Madonna เลิศอะเป็นรถไฟที่แบบมีข่าวเพลงป๊อปให้ฟังด้วยอะ เลิศเกินปะ Oh my god Shawn Mendes ค่ะ First impression แรกของอากาศใน มาเลเซียคือร้อนเกินแบบร้อนอบอ้าวมาก แต่ไปไงต่อวะจะบอกแล้วขึ้นบันไดอ่ะไม่มีลิฟต์หรอพี่ตายเถอะ ไม่มีลิฟต์หรอคุณนา คุณนาลิฟต์ที่นี่เลิศเกินกดไม่มา พังก็รับเลยวันแรกเอามาแล้ว ฮัลโหล ได้ตั๋วมาแล้วนะคะทุกคนเราจะไปปูดูกันสถานีปูดูเริ่มปูดู ถึงสถานีปูดูแล้วนะคะทุกคนอ๋อเพจเจ้าเลิศมาก จะบอกว่าทริปนี้จะเป็นทริปแบบช็อต feel เพราะว่าเมื่อกี้เจอคนว่า sorry ยังพูดไม่ทันขาดคำเลย Thank you. My first time here. นั่งรถไฟเมื่อกี้เจอแบบ ไม่รู้นะว่าเป็นคนแบบคนอินหรือเปล่า ไม่บอกนะว่าแบบประเทศอะไรแต่ว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างว่าอิน ไม่ได้บูลลี่หรืออะไรนะทุกคนแต่ว่าโดนอีกแล้วอ่ะ คือแปลกมากคือ เขามองจ้องแบบมองจ้องแบบ จ้องแบบ จ้องสุดๆเลยอะ เราก็เหมือนแบบเรารู้สึกเหมือนเราโดนข่มขืนด้วยสายตาแต่ก็ไม่ไม่ได้แคร์เพราะเราก็แต่งตัวแบบเราแต่งตัวเลิศอยู่ไงเข้าใจใช่ไหมคุณนา ไม่ได้ละทริปนี้ฉันจะเป็นสาวน้อย ฉันต้องช็อต feel ให้หมดเลยอ่ะโอ้ในที่สุดก็เห็นเมืองสักที เห็นเมืองสักทีทุกคนดูสิ Oh my god อ๋อนั่นโรงแรมเรานี่นา Oh my god อย่าบอกนะเย Vritney Hilson ต้องข้ามสะพานอันนั้นแล้วต้องขนกระเป๋าเนี่ย นี่คือโรงแรมของเรานะคะทุกคน แต่ว่ามันต้องข้ามสะพานลอยไปอ่ะ จะข้ามยังไงล่ะกระเป๋าหนักขนาดนี้ ทุกคนวีขึ้นไปไม่ได้แน่นอนเลยอ่ะดูสิ ถ้าจะให้ลากขึ้นไปมันทำไม่ได้แน่นอนอ่ะ แล้วมันไม่มีทางม้าลายอ่ะ Um excuse me, I want to walk there, but I have the bag. Can I walk there? No. Um can I straight the road, cross the road? Because I have bag, I cannot like oh yeah. แค่เขาข้ามถนนแบบนี้ได้ทุกคนฉันต้องข้ามละ ในที่สุดเราก็ข้ามมาได้แล้วนะคะทุกคน เราจะจะทำตามนะ ไปเช็คอินกันเถอะโอ้เขามีสกูตเตอร์ด้วยนะเลิศจังเลยอ่ะ Hello, check in please. Hi. Oh yeah, can I check in please? Oh yeah, sure. อีเวนผมไปกดกริ่งห้องเขาผิดห้อง ตายแล้ว Vritney Hilson อ้า sorry โอเค ถึงห้องเราแล้วทุกคน ดีนะมามาก่อนฝนกำลังตกอุ้ยห้องดีมากเลย อยู่ห้องริมสุดคนเดียวด้วย ทาดาว้าว it's lovely น่ารักมากทุกคน นี่เป็นห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำเป็นสองห้องเหรออ๋อเขามีเป็นแยกห้องให้ด้วยนะน่ารักเป็นบ้านเลย โอ้คิดถึงเธอจัง เตียงน่ารักมากทุกคน โอ้แล้วนี่คือวิว ว้าวโอ้เห็นภูเขาตรงนั้นด้วยอ่ะ ไม่แย่นะ ว้าว ก็คือว่าเดี๋ยวขอออกไปหาอะไรกินก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ค่อยกลับขึ้นมาอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวกันแล้วก็คืนนี้วีมีแผนว่าอยากจะไปถ่ายรูปกับตึกเปโตรมัสด้วย เป็นตึกแฝดที่แบบดังมากๆในมาเลเซียนะคะทุกคนก็ <sighs> ขอกินอะไรก่อนแล้วก็เดี๋ยวขึ้นมานั่งเล่นชิวๆก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเหนื่อยมาก Oh my god คือคือเพิ่งมาจากบาหลีแล้วคือต้องนั่งเครื่องเลยแล้วคือแบบ โอ้เหนื่อยมากทุกคนก็ขอไปหาอะไรกินก่อนนะคะหิวข้าวมากเลย แล้วไปดูกันนะคะว่าอาหารมื้อแรกในมาเลเซียจะเป็นอะไรอ่ะอ๋อนี่ไง จะช็อต feel มาเลเซียแต่มาเลเซียช็อต feel กับ ฝนตกแรงเกินคุณนา เราจะกินอะไรเหรอทีนี้ เอาละได้ได้กลิ่นของความวายป่วงของทริปนี้ละแผนว่าจะไปถ่ายคู่กับตึกเปโตรมาสจะกินอาหารอร่อยอร่อยกลายเป็นว่ายังไง ติดฝนค่ะ ฉันมาแค่วันเดียวนะ ลูกใครมันร้องคาราโอเกะวะมีคนร้องคาราโอเกะอยู่ข้างล่าง ว้าว เลิศเลิศเลิศอุ้ยเขามีพวงมาลัยให้ด้วยนะทุกคน แบบให้พวงมาลัยได้ ดี spicy ดี spicy
Ah, yeah, spicy.
อืมข้าวมื้อแรกนะคะ อะไรก็ไม่รู้ เป็นข้าวผัดอะไรไม่รู้ว่า ดูไม่ค่อยน่าอร่อยเลยแต่ว่า มีความแบบ local อ่ะ street food อะเวอร์อร่อยนะ โอ้อร่อยจริงๆ อันนี้คือทำเลใกล้บ้านนะทุกคนอ่ะ โรงแรมเราอยู่นี่ แล้วคือโรงแรมเราดูแบบเป็นตึกที่ดูดีที่สุดในย่านนี้แล้วจริงๆ เดี๋ยวไปดูในเมืองกันว่าในเมืองจะเป็นยังไงนะ เอาจริงๆนะมาเลเซียแบบ ถ้าเลิศก็คือเลิศเลยอ่ะ เป็นเหมือนย่านที่คนไม่ค่อยมาเที่ยวกันอ่ะทุกคนย่านนี้แบบ เป็นย่านแบบ คน local อยู่คนแบบชนบทอยู่คนที่แบบ เป็นคนมาเลเซียจริงๆอยู่อะไรเงี้ย สรุปนะที่เดินมามีอีสองร้านเนี้ยที่ดูดีสุดแล้วที่แบบ ดูแบบเออมีความเป็นแบบ Bangkok อะทุกคนคิดถึงกรุงเทพจังเลยเนี่ยมีความแบบอย่างเงี้ยอุ้ยน่ากินนะทุกคนอันนี้ที่เมืองไทยก็มี แต่แกร้านอาหาร feel เนี้ยน่าจะอร่อยนะ เนี่ยมันมีแต่ร้านดังๆแบบเปิดกันฉ่ำเลยอะเดี๋ยวไว้มาลองกินใหม่ดีกว่า โอ้แกดูสิคลาสไซมากเลยอะฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ อันนั้นตึกพาอันนี้นะคะ pavilion พวก ห้างดังๆนะคะตรงนั้นอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยมันต้องสวยมากแน่เลยทุกคนแสงสีเวอร์มาก แต่เอาจริงร้านนี้หอมมาก ร้านนี้ feel แบบเหมือนร้านข้าวต้มยำดึกแถวกรุงเทพอะไรอย่างนี้เลยฝั่งนู้นก็ร้านอาหารเหมือนกัน น่าจะเป็นย่านดังจริงนะทุกคนใช่ คนน่ากลัวด้วยนะเอาจริงๆรู้สึกว่าถ้าใครมามาเลยอ่ะอันเนี้ยแบบ แนะนำเลยนะว่า ถ้าเป็นผู้หญิงอะต้องดูแลตัวเองดีมากๆเลยอะต้องแบบมันอันตรายมากแบบรู้สึกว่าต้องอยู่ในย่านที่แบบ ย่านธุรกิจไปเลยอะย่านแบบ เออย่านแบบในเมืองไปเลยอะทุกคนเดี๋ยวขอไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะได้เวลาเฉิดฉายแล้วทุกคนอร่อยมาก มันเป็นชากุหลาบแบบสตรอเบอรี่ทุกคนโอ้ อืม ไม่แพงนะคะสามสิบบาทไทย รีวิวมาเลเซียก่อนเลยก่อนที่จะออกไปเที่ยวกันจากความรู้สึกแรกนะรู้สึกว่าหรือเป็นเพราะว่าฉันอยู่ใน area ที่แบบมันคือ local หรอไม่รู้เหมือนกันนะแต่รู้สึกว่าอันตรายอยู่แบบว่าถ้าเป็นผู้หญิงออกมาเที่ยวคนเดียวแล้วเป็นผู้หญิงที่แบบไม่มั่นใจหรือแบบ เอาตัวรอดไม่ได้อยู่เราอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยรู้สึกว่ายากเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบขนาดเราแบบว่าสายตาคนมองหมายถึงว่าผู้ชายเรามองเรามันแต่ว่าก็ไม่เกี่ยวไหมอะแบบวีไปที่อื่นวีแต่งตัวอย่างนี้คนก็ respect เหมือนกันแต่แบบไม่ได้บอกว่าที่นี่ไม่ respect นะแต่หมายถึงว่าสายตาคนมองหมายถึงว่าผู้ชายเรามองเรามันมองแบบ อ๋อมันจะกินฉันอะจริงๆนะแบบสายตาที่แบบสายตาแบบหื่นอะแกพูดตรงๆน่ากลัวมากทุกคนนั่นแหละไม่นั่งรถไฟแล้วตอนแรกกะจะนั่งรถไฟไปเที่ยวแต่ว่าด้วยชุดเรายิ่งแบบอันนี้แค่ชุดแบบอยู่บ้านธรรมดานะแต่ว่าชุดไปเที่ยวโป๊กว่านี้อีกจะรอดไหมก็ไม่รู้ก็เลยแบบงั้นเดี๋ยวเรียก Grab เอาแล้วกันก็คือหลังจากนี้คือถ้ากลางคืนคือจะเรียก Grab อย่างเดียวเพราะว่าอันตรายแกรู้สึกว่าน่ากลัวคนมองน่ากลัวมากสายตาคนมองแบบผู้ชายมองมันอันตรายมากแล้วก็แบบด้วยย่านตรงเนี้ยมันเป็นย่านที่แบบไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ แอบเคว้งเคว้งเหงาเหงาอยู่แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนตลกไงเราก็ช็อต feel อะไรมองกลับมองกลับเลยค่ะ เออก็คือเราต้องช็อตกลับก็คือว่า trick คือถ้าโดนช็อต feel เราต้องช็อตกลับให้แรงกว่าถ้ามองต้องมองกลับให้หนักกว่าเข้าใจใช่ปะเออนั่นแหละ ทาดาเสร็จแล้วนะคะทุกคนลุคที่จะไปคืนนี้นะคะทุกคน วันนี้เนี่ยมากับลุคแบบอวกาศแบบบอลิวูดให้งง ให้มองตาแตกไปเลยทุกคนก็วันนี้นะคะวีจะไป rooftop นะคะทุกคนเราก็ไหนๆมามาเลเซียแล้วเนี่ยต้องถ่ายรูปคู่กับตึกเปโทรมัสใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องแต่งตัวให้เวอร์วันนี้สวยมากเลยอะรู้สึกตัวเองสวยเกินเลยวันนี้ ว้าวเดี๋ยวไป complete look กันนะคะ เจอที่เปโทรมัสนะ Bye girls. Oh my god, beautiful. Thank you. Have a good day. Whoa, excited. Oh my god. Oh my god ทุกคน จากที่แบบตอนแรกไม่ชอบมาเลเซียตอนนี้ก็แบบ Oh my god ชอบมาก มันอลังการมากเลยทุกคน ตอนนี้พี่อยู่ในเมืองต้องบอกว่าในเมืองคือแบบโคตรเวอร์เลยอ่ะ แบบเหมือนโลกอีกโลกนึงอ่ะ Wow.
How much one
I try this one. What is that? อ่ะ two มาลองกินเหมือนเป็นหม่าล่านะทุกคนเป็น feel เหมือนแบบไม้ๆอย่างเงี้ยเออ Can I get spicy? เดี๋ยวมาลองกิน อืมไม่มีความเผ็ดเลย
มันไม่ใช่หม่าล่าทุกคนมันเป็น feel เหมือนแบบเอาเป็นลูกมันเป็นลูกชิ้นทอดเป็นลูกชิ้นทอดที่แบบน้ำจิ้มจะมีความเป็นแบบน้ำจิ้มงาถั่วอะไรเงี้ยเหมือนแบบหม่าหม่าล่าเลยอะ
Just kind of like night club here. เงียบมากป่าช้าสุดๆเอาจริงร้านมันน่าสนใจนะ แต่ว่าเหมือนเป็นวันนี้เป็นวันพุธนะทุกคนคนมันน้อยมากเลยอะโอ้ยซับซ้อนเวอร์ อีดอกมันคือร้านโยกกันค่ะ หลอกกันเลยว่า หลอกกันสุดๆแหมอยากให้เข้าละสิ อ้าวแกมีเพลงไทยด้วย เป็นร้านคนไทยนะคะทุกคนเป็นแบบ เป็นนักร้องคนไทย เห็นไหมเพลงไทยก็อินเตอร์ได้เลิศเวอร์ หล่อนเอาจริงนะร้านคนไทยอ่ะคนเยอะสุดละ นอกนั้นคืออ่อมเวอร์ This one I think quiet I've been there. อ่ะฮะ This answer or top one.
I got this feeling on the summer day when you I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. You're on a different road. I'm in the Milky Way. You want me down on Earth. I love it. I don't care.
Morning เช้านี้นะคะทุกคนมา ออกกำลังกายนะคะ เพิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่นน้ำกันเล่นน้ำแล้วก็เดี๋ยว check out กันนะคะ วันนี้กลับไทยแล้วทุกคนจบ holiday ของ Vritney Hilson แล้ว อ๋อ มีห้อง steam ด้วยเหรอเลิศจังเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนชุดไปว่ายน้ำกันนะคะทุกคน ได้ครับ I plan to go into like cafe around here. Do you have any like recommendation?
And um, Asian food is amazing here, but Western is a little bit, especially after Bali.
Yeah, I know. Yeah, yeah.
I just came from Bali.
I just, oh, me too. I just like, yeah, yeah.
Oh, no way! Yesterday!
Yesterday. <laughs> What? Yeah, I know. But if you have TikTok, it's so easy. Like, just after the end of the clip video, you just put your channel on the YouTube on there. โอ้ฉันได้รู้จักเพื่อนสาวสุดฮอตคนใหม่ของฉัน ซาชา โอ้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลยนะ รู้เลยไหมเราแลกเปลี่ยนความสนใจการความฝัน การทำงานและฉันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่เราได้แชร์แลกเปลี่ยนความสนใจเกี่ยวกับคนที่ไม่รู้จักกันเลยเข้าใจใช่ไหมมันเป็นช่วงเวลาที่ตลกเป็นบ้า เรามีอะไรเหมือนกัน เรามีความเป็น
Huh?
girls power เหมือนกัน
Uh,
โอ้ girl support girl อยู่แล้วล่ะ
um,
และแน่นอนสิ่งที่เรามีเหมือนกันคือเราชอบอาบแดดและเราเป็นนักคอนเทนต์สาวสุดเซ็กซี่ซูซ่า โอ้ that's hot ใช่ไหมล่ะ
is it like your full-time job?
No, I have my full-time job is like event organizer and but, but I try tomorrow I try to like quit my job.
Mm. Oh, yeah,
I want to, I want to have own business, you know. I don't want to be like employee. I want to be like
I, I get it.
uh,
It's not for creative girlies.
yeah, yeah, right. <laughs> You know me.
I get it, honestly. It's not for me either.
Woo!
Ooh. <laughs> Oh my god.
<laughs> We start with that noise.
We're on the same page.
<laughs> Okay, thank you for everything here.
Woo. Yeah.
Oh, thank you.
Oh, you're so sweet. I love it.
Thank you. Have a good trip here. Glad to know you.
Thank you so much. Thank you. And I wish you a safe trip back to uh, back to Thailand.
Uh-huh.
And I'm gonna see you there. And we're gonna celebrate you quitting your job.
Sure. Sure.
And we're gonna go to organize.
<laughs> Tomorrow I'm gonna quit my job.
Yes. I hope that your boss can see it.
Yeah, maybe yeah.
Anyway, <laughs> from you, uh, everything, everything.
<laughs>
Um, and I wish your social media to grow like crazy and to have uh, like many brand deals.
Oh, girl support girl, that's hot. Yeah, you too.
Yeah, thank you so much.
One day I'm gonna be your like your student for your class. Dancing class. If you want dancing class, contact her.
Oh, thank you so much. Oh, follow, follow.
Ah.
<laughs>
<laughs> Okay, follow, follow here. I'm gonna put your, your Instagram here.
Thank you, thank
Thank you.
You're so sweet.
You still here, right?
Um, I'm gonna go and go get ready slowly. Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
You gonna go now or you gonna stay here?
Uh, maybe for ten minutes I'm gonna stay here. Yeah.
I'm gonna leave now. I don't want to charge.
Yeah.
<laughs> They're gonna charge me.
<laughs> No, it's gonna be all right.
Bye. Check out แล้วนะคะทุกคน โอเคจะบอกว่าทริปนี้เป็นอีกทริปหนึ่งที่มีมีความสุขมาก เจอผู้คนหลายคนมากๆ เจอเพื่อนใหม่ๆเยอะมากเลย แล้วก็มีความสุขมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นทริปที่ไม่คาดฝัน เป็นทริปที่แบบอ๋อช็อต feel มาก แต่แบบมากกว่าการช็อต feel คือมันดีมากเลยทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อหนึ่งวันสุดท้ายก่อนกลับประเทศไทยกันนะคะทุกคน ก็เอาจริงนะ มีความสุขมากเลยอะจบทริปแล้วนะ ก็คือตั้งแต่แบบสิงคโปร์ อินโด มาเลก็มาจบทัวร์สุดท้ายนะคะทุกคนก็ถ้าใครที่ดูใครดูตั้งแต่แบบสิงคโปร์นี่คือสุดยอดมากเลยนะ ก็โอเค guys, so time to leave now, back to reality. พรุ่งนี้ส่งหมายลาออกแล้วนะคะทุกคน <laughs> โอเค skip it. Wish me luck. I trust myself, so it's gonna be best. Sure. Bye girls, see you. เนื้อขนมปังนุ่มนะทุกคนแต่ว่าหมูหยองสู้ไทยไม่ได้เลยนี่อร่อยกว่า แต่ขนมปังนุ่มมากอร่อยมาก
Okay, thank you.
Thank you. Have a good day.
You too. Bye bye.
Bye. Okay, so Shopping day. มาดูกันว่าที่นี่จะมีอะไรน่าซื้อบ้างไหมทุกคน เดี๋ยวจะมาช้อปปิ้งแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไปมัสยิดกันทุกคน อยากไปมัสยิดมาก อยากแบบอยากนุ่งผมสีขาวๆข้างในผ้าคลุมหัวสีขาวอะ Shopping bag แต่ผ้าคลุมหัวแบบนี้ต้องเปลี่ยนมาให้เข้ากับชุดอ่ะแล้วเป็นตัว วีด้วยทุกคน
Me and feel the music, free yourself tonight. Oh, just do what you want, what you want, like nobody's watching. Do what you want, what you want, keep the party rocking. What, what, what? Give it up like nobody's watching you. Oh, oh, the rhythm's calling you, lose control. The rhythm's calling you.
It's my last day in Malaysia,
I can see.
Oh. so I need to explore a lot.
มาถึงแล้ว เขาไม่ยอมให้ฉันเข้าวังทุกคน มาถึงแล้วนะคะทุกคนสวยมากเลย แค่นี้ก็คุ้มแล้วอะ มาถ่ายรูปกันทุกคนเราจะได้ถอดชุดนี้ออกที มันเป็นเหมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกคนเราก็เลยต้องแต่งตัวแบบสำรวมแต่ยังดูมีความเป็นแฟชั่น แต่ว่าข้างในเขาห้ามเข้าไปนะ เหมือนเขาน่าจะทำพิธีกรรมอะไรอยู่ข้างใน สรุปโดนไล่ที่ค่ะ เขาบอกนายกอยู่ที่นี่ นายกมาเลเซียมาประชุมที่นี่นะคะ กาดเขาบอกว่าแบบอย่าให้อยู่แถวนี้ได้ไหม เพราะว่านายกอยู่ข้างใน อันนี้จะเป็นข้าวแบบเป็นกระทงนะคะทุกคนไม่รู้คืออะไรเหมือนกันมันชื่อนัสสีอะไรสักอย่างไม่รู้อะเป็นไข่ต้มข้างในทุกคนอะไรที่เหมือนเป็นข้าวกับน้ำพริกนะ จากได้กลิ่นแล้วน้ำมะม่วงนะคะ หวานล้านเปอร์เซ็นต์เลย โอ้พระเจ้า Hi guys กำลังไปสนามบินนะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่บนแท็กซี่นะคะ นี่ใส่ชุดดีล่าสัวทุกคน ด้วยการที่เราเปิดคลิปไปดีล่าสัวที่แรกที่สิงคโปร์ต้องปิดคลิปด้วยชุดดีล่าสัวนะคะ ก็ไปล่วงหน้าสามชั่วโมงนะคะรู้สึกว่าแบบเหนื่อยมากวันนี้แบบเดินทั้งวันเลยทุกคนแบบเดินเยอะมาก ใช่ก็มา recap ให้ฟังมาเลเซียก็ อย่างที่บอกนะคะ ก็ถ้าใครมาต้องเป็นคนที่ระวังตัวเองดีๆ มาก ๆ เลย แล้วก็แบบ เป็นเมืองหนึ่งที่รู้สึกว่าอันตรายเหมือนกัน แบบรู้สึกว่าถ้าเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยระวังตัวเองอะไรเงี้ย ก็แอบอันตรายอยู่ แต่สำหรับวีรู้สึกว่าปกติมากคือแบบเราฉันสู้ได้อยู่แล้วแบบโอ้มาเถอะอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นคนมั่นไง ก็รู้สึกว่าไม่ได้ ขนาดนั้น เออ memory ที่นี่ดีมาก จะบอกว่าเมื่อคืนโคตรสนุกเลยทุกคน ลืมมา recap ให้ฟังว่า เมื่อคืนที่ไปปาร์ตี้อ่ะ สนุกเกินคาดแบบมันเป็นวัน lady night อ่ะก็คือกินฟรีทั้งคืนเลยไม่เสียเงินเลยนะคะ ไม่เสียเงินเลยแล้วก็กินฟรีทั้งคืนแล้วก็ สนุกอ่ะ มันมีแต่ผู้หญิงแล้วก็แบบมีผู้ชายเข้ามา แล้วก็ คือมันเป็น lady night ผู้หญิงก็จะเยอะมากแล้วก็แบบทุกคนสนุกมากแบบผู้หญิงมาเลเซียแบบเก่งๆทั้งนั้นเลยนะแบบเป็นคนแบบ attitude แบบดีมากเลยอะแล้วก็แบบ พอเราบอกว่ามาจากเมืองไทยเขาก็ชอบมากๆเลย เออรู้อะไรไหมฉันรู้สึกไม่เสียดายทุกช่วงเวลาในชีวิตเลย บางคนทำงานเก็บเงินแทบตายสุดท้ายไม่ได้ใช้ชีวิต ฉันรู้สึกว่าฉันกำลังตามหาตัวเองเจอว่าสิ่งที่ฉันอยากจะเป็นอยากจะทำมันคืออะไร ฉันไม่เสียดายที่ต้องออกจากงานที่มันแสนมั่นคง จงหาตัวเองให้เจอ และรู้ว่าตัวเองรักและชอบอะไร และฉันเชื่อว่าเราจะทำสิ่งนั้นให้มันดีที่สุดและมีความสุขที่สุด นี่แหละที่ฉันเรียกว่า ชีวิตแห่งการทำงาน